สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะครับ พ่อพงษ์จะทำการจัดการกับหลังบ้านนะครับ เพื่อปรับพื้นที่นะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนจากสวนแก้วมังกรนะครับ เห็นไหมครับที่รกๆอยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ จะทำเป็นสวนบอนสีสวนบัวดินนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ นี่ครับคือบริเวณหลังบ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นสวนแก้วมังกรนะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินเลาะชมนะครับ นี่ครับ อันเนี้ยจากหลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์จะเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนจากสวนแก้วมังกรนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ท่านผู้ชม ประมาณกี่ตารางเมตรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ประมาณไม่ได้กะนะครับ แต่ก็กว้างอยู่นะครับ คือแก้วมังกรเนี่ยพ่อพงษ์เอามาปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ เอามาปลูกเอามาจากที่ภูเรือนะครับ ท่านผู้ชมมาจากภูเรือปลูกไว้หลังบ้าน แล้วก็ขยายพันธุ์ตอนนี้เอาไปไว้สวนนะครับ นี่เห็นไหมครับ กำลังสุก ขยายพันธุ์เอาไปไว้สวนนะครับพ่อพงษ์มีสวนอีกแปลงหนึ่งที่ตรงโน้น5 ไร่นะครับ ประมาณ4 ไร่กว่าๆ5 ไร่นี่แหละนะครับ ก็ได้ไปปลูกไว้แล้วนะครับ มีกินแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็รกๆหน่อยก็จะปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ห่างกันประมาณ10 เมตรนะครับมาเนี้ยนะครับ หน้ากว้างมานี้10ประมาณ10 เมตร ยาวไปนี้10 เมตร ก็แสดงว่าประมาณ100 ตารางเมตรนะครับ บริเวณนี้ นะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่ พ่อพงจะเอาออกให้หมดเลย นะครับ บริเวณเนี้ยนะครับนี่ อยู่หลังบ้านนะครับนี่ อยู่หลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้ก็จะมี ดอกอัญชันเห็นไหมครับ อัญชันม่วงนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เยอะมากนะครับ บริเวณนี้พ่อพงษ์ก็ จะปรับเปลี่ยนเป็นที่ปลูกบอนสีแล้วก็ปลูกบัวดิน สวยงามนะครับ ไว้หลังบ้านเอาไว้ชมดีกว่านะครับ แล้วก็ อนาคตเราก็จะได้ขาย หัวพันธุ์บัวดินด้วยนะครับ แล้วก็ อนาคตก็จะได้มีบอนสีไว้สะสมเยอะๆนะครับ ซึ่งเป็นบอนสีที่พ่อพงษ์ชอบนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะเอามาหญ้าบริเวณนี้ออกนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่ พ่อพงษ์จะปรับพื้นที่นะครับ ท่านผู้ชม นี่บริเวณหลังบ้านพ่อพงษ์ นี่ครับ นี่ก็จะรกประมาณนี้นะครับ ประมาณ100 ตารางเมตรนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ให้ดูก่อน ก่อนที่จะทำการปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์เอาหญ้าดายหญ้าเสร็จแล้วก็ปรับพื้นที่เสร็จนะครับพ่อพงษ์ก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ สิงหาคม ต่อจากเมื่อวานนะครับ เห็นนะครับท่านผู้ชม พ่อพงษ์ได้ทำการ รื้อ เสาแก้วมังกรด้านหลังบ้านเนี่ยนะครับ บริเวณ หลังบ้านที่รกๆเนี่ยนะครับ ออก จะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ หรือออกเพื่อว่าจะปลูกบอนสีนะครับ ท่านผู้ชมนี่ จะจัดสวน หลังบ้านเนี่ยนะครับ เป็นสวนบอนสี นี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกหนักด้วยฟ้าร้องนะครับ ท่านผู้ชม นี่ หลังบ้านนะครับ ก็โล่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการ เก็บหญ้านะครับ แล้วก็เก็บเศษแก้วมังกร นะครับ ที่เราตัดเนี่ย ทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะ ถอนหญ้าออกให้หมดเลย นะครับ แล้วก็จะนำบอนสีมาปลูก ค่อยๆทยอยจัดสวนไปนะครับ ท่านผู้ชมบริเวณหลังบ้านเนี่ยนะครับ รอติดตามต่อไปนะครับว่า สวนบอนสี ที่หลังบ้านของพ่อพงษ์ ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ เราปลูกเพื่อความสวยงาม นะครับ ท่านผู้ชมจะไม่ได้ปลูกเพื่อหวังขายนะครับ แต่เรื่องการขายก็เป็นเรื่องของอนาคต นะครับ ว่าจะขายได้หรือไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะเก็บ ใบไม้นะครับหญ้าแล้วก็เศษ แก้วมังกรทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ